อ่ะวันนี้ไหนๆวันนี้เราออกมาแล้วเราเราถือว่าเราหนีเมียมาหนีลูกหนีเมียมา เป็นกลับไปเป็นวัยรุ่นเหมือนสมัยก่อนอีกครั้งวันนี้ไป recharge พลังเห็นพี่ออสเหนื่อยๆชาร์จพลังด้วย หอย
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ทางถนัดเลยแหละ
ถนัดเลยหอย กินกาแฟกาแฟอะไรก่อน
ยังไม่ได้กินหอยเลย
มันยังไม่ถึงเวลา
ปกติบ่อเปิดกี่โมงอ่ะ
ก็ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปแหละประมาณนั้น
เหรอเหรอเออแล้วเวลาเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟยังไง
เขาก็เสิร์ฟมาเป็นตัวตัว
อ๋อเป็นตัวตัว
เข้ามาทีละสิบตัวให้เราดูเดี๋ยวค่อยไป
แล้วแม่บ้านเขาต้องเอาตะกร้าเข้ามาไหม
เด็กเดินมาถือเองเลยถือมาเองเลย สปากสั่นเลยไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวเมียดูก็สนุกกันทีเนี้ย
อันนี้ตัดออกนะ
อ๋อตัดออกไปเลย
ตัดออกอากาศ
ไป ไปดีกว่าโอ๊ย
เนี่ยพูดถึงเมียปั๊บแม่งแก้วหล่นเลยฮะ ตาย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 ไปงั้นไปต่อ
แช่งมาถึงนี่เลย วันนี้พาเดินทางมาได้ไกลจากกรุงเทพมากนะ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่
เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่อาม่านะครับบางท่านก็จะเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ครับ
ก็เป็นสิริมงคลนะเริ่มต้น
ใช่เปิดทริปเปิดทริปเปิดทริป
ไปไปไหว้กันครับ อุ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ย
ว่าศาลอาม่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยจะเป็น ไม้ที่แกะสลักเป็นรูปผู้หญิงรูปอาม่าเนี่ยแต่เดิมเลยแล้วก็ลอยมาเป็นโอ้โหเป็นร้อยปีแล้ว
แต่เดิมนะ ฮะ
ลอยมาแล้วมาติดอยู่ที่ที่ฝั่งชาวบ้านก็ไปมาแล้วก็ ก็คงคงมีคนส่งบอกว่าโอเคท่านจะมาอยู่ที่นี่ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มกันบังเกิด
ฟาร์มกันบังเกิด
อยู่ที่สมุทรสาคร สิ่งที่มึงตามหามานานตู้เปิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นฟาร์ม
อ๋อโทษฟาร์มเปิดแล้วภารกิจวันนี้ก็คือเขาจะให้เราเนี่ยลงไปเอาไปจับหอยมาทีนี้อยู่ที่ว่าพี่อ้อก็ต้องเลือกหอยหนึ่งผมก็ต้องเลือกหอยหนึ่งว่าจะไปหาวิธีการมันวิธีการมันไม่เหมือนกันหอยแมงภู่เนี่ย
คุณคุณอยากเอา
เราจะลงเรือไปแล้วก็ไปจับมันจะมีหลักอยู่แล้วก็ดึงขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันเนี้ยไม่เปียกน้ำ
อ๋อ
แต่หอยแครงอ่ะ คือคุณต้องลงไปท่วมถึงหัวนี่แล้วก็งมลงดำลงไปแล้วก็งมมันขึ้นมา
อ่ะจับใหญ่
ถ้าใครได้ใหญ่ ได้หอยอะไร
ได้เลือกก่อน
ไปเลือกก่อน โอเคเอ็นใหญ่สุด
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวที่โกงครับเดี๋ยวที่โกงครับ
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวทีมงานช่วยมากเลยอ่ะทีมงานอ่ะ
อะไรผมไม่ได้โกงอะไรเลย
เออ อ่ะครับเปิดพร้อมกันจุดเลือกหนึ่งตองซ้ำจุดเลือกหนึ่งตองซ้ำ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองแต้มป่าเถื่อนมากเลยเมื่อกี้กูได้อะไรโอ้โห ไปซื้อเขากินไหม
ไม่ได้ มันไม่อร่อยเท่า
ไม่เป็นไร
เราจับมาเองแล้วเราทำกินเองเนี่ยมันจะภูมิใจมาก
แล้วแต่มึงเลย
ใช่แล้วแต่กูอยู่แล้วเพราะกูใหญ่กว่าไง
เลือกอะไร
อ่ะผมเป็นผู้ชายพายเรือผมเลือกลงเรือหอยหอยแมงภู่
เปลี่ยนชุดค่ะเดี๋ยวให้เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดนะ อ่ะไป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 
เดี๋ยวทำอะไร เฮ้ย
ไปเตรียมตัวไปหาหอย อ่าที่เราถึงแล้วที่คือหลักพวกนี้คือที่ที่เขาเลี้ยงหอยแมงภู่ไว้นะ
อันนี้ละ เฮ้ยเราเพิ่งเคยเห็นฟาร์มหอยอย่างนี้นะ
ปกติเขาปกติถ้าอยู่ในทะเลเขาจะทำหลักอยู่ในทะเลเลย
อ๋อ
อ่า
ดูได้ว่าหอยมากหอยน้อยนะครับ ถ้าหอยมากก็กระลอนจะจมเยอะหน่อย
อ๋อ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ บาทนะ
ครูระวังมือนะไม่มือมือหอยอะมือหอยไม่ใช่มือครู
เอาแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดออกมาก็คือตัดเชือกเลย อ๋อโอเค
อ๋อเหรอ โอ้ยโอ้ย
นี่ โอเคมีเชือกนี้อยู่ เอ๊
โอ้โห โอ้หอยใหญ่เหรอเปล่าเรือจะล่ม นี่พี่โอ๊คนี่ นี่นี่นี่อันนี้เป็นชะครามใหญ่พี่โอ๊คอันนี้กินสดได้
ไม่น่าใช่ อันนี้กูเรียนหนังสือกูเรียนหนังสือมา แล้วพี่ออสงมหอยตรงนี้เลยไหม
ก็ใช่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่ากูลงไปกำลังเล่นมุกมึงออกเรือ อย่านะอ่ะเก็บใบชะคราม
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ งมหอยค่ะงมหอย
กูได้แล้วกูได้แล้ว
มันจะอยู่แค่หน้าดิน
โอ้โอ้ดูดิดูดิโอ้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 โหดิ้นดิ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ น้ำปลากระพงแล้วมั้งกูว่า
นี่กูได้แล้วหอยแครง อ้าว โอ้โหเป็นไงโอ้โห นี่ตัวเบิ่มๆเลยเมื่อกี้เอามือลงไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าพี่พี่มาเอาหนูเลยนี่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 
เดี๋ยวเขาแพ็คใส่ถุงอย่างนี้เลยเหรอที่ฟาร์มเนี่ย
เนี่ยแม่ค้าอยู่ข้างล่างเลยแม่ค้าเป็นคนบอกไอ้นี่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค่อยๆหาก่อน
ไม่ทัน ตาม
ไม่เว้ยมันต้องค่อยๆล้วง นี่ไงนี่ไง
อ๋อมีทั้งบ่อไหนดูสิ ไหนดูสิ หินหรือเปล่าโอ้ยจริงๆเออนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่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 
ตัวเดิมเนี่ย
กรอบด้วย
เออ
อ่าไม่ได้
มันอาไม่ได้ มันต้องไปผ่านความร้อนก่อน ร้อนไม่พอไอ้นั่นแค่อังอังอุ่นๆไปเถอะไปไปไปเดี๋ยวเราไปขึ้นไปทำอาหารกัน
อ่ามึงขึ้นไปก่อน อ่าโอเคอ่าตามกูขึ้น
ไปเลย
อ่า อ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์
ไปเลยติดเครื่องเลย
เดี๋ยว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 
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดเครื่องเลยเอาไปอย่างนี้ไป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  เนอะแก่ก็แก่นะ แก่ก็แก่ ต้องมาทำอะไรอย่างนี้
หนุกดี อุ้ยเลือดเว้ย
ได้เลือดไหม
นี่เว้ย โอ้โห ยาว
จะฝาก
โ
โอ้ยไม่ตายหรอก
ไม่เป็นไรพี่ไอตอนถ้าไอเนี้ยตอนนี้ไม่เป็นไรแถวบ้านเขารู้กันว่าถ้านำขึ้นตายแน่
อ่ะ
วิธีแก้โบราณก็คือ
แปะแล้วนะแปะแล้วนะ
นี่เคยยาชุด
แปะเลยเหรอคะแปะเลยปิดเลยปิดไปเลย
โอ้แสบ เจนี่นิ้วกูนิ้วกูโอ้ย
แสบเหรอ
แสบแสบ
โอ้โหยาฉุน
แสบพี่ดี
แสบเลย
พักเดียวเดี๋ยวหาย
ขอบคุณมากนะพี่
โอ้ยจะลวกตรงนี้แหละ
อันนี้เรามาทำ block shot มนุษย์หินฟลินสโตนนะครับนี่เป็นรถของมนุษย์หินฟลินสโตนรถคันนี้นะไม่มีคันเร่งนะเว้ยมีแค่คลัตช์กับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเบรกไม่มีเพราะฉะนั้นคือทางเดียวคือต้องหยุดโดยการชะลอเอาละ เมื่อกี้ drift เลย
ดอม ดอมเรากลัว
เมื่อกี้ใจกูก็หล่น
ดอม
พอปล่อยพวงมาลัยปุ๊บแม่งวืดเลยโอ้โหเอาตามนี้แล้วกัน
อีกเอาอีกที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 
โอ้ยแค่นี้แหละพอแล้วพอแล้วล่ะวันนี้อยากพาไปดูดอกเกลือเวลามาปรุงอาหารมันอร่อยมากอร่อยกว่าเกลือปกติด้วย นี่ดอกเกลือดอกเกลือให้ดูอีกที อันนี้ตอนโดนแดดนะ ตัวที่มีขอบน้ำตาลเนี่ยปลายปลายเนี่ยปลายปลายเนี่ยเออเออเอออันนี้เนี่ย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 เขาจะเก็บกันตอนเช้า เพราะว่ามันไม่ร้อนมากสองคือลมมันยังไม่แรง เพราะว่าถ้าดอกเกลือมันถูก พัด โดยลมอะไรเงี้ยมาติดตลิ่งแล้วมันจะใช้ไม่ค่อยได้ คุณภาพมันไม่ได้แล้วตอนเช้าเช้ามันจะบริสุทธิ์หน่อย
เอาชิมดูว่ามันแตกต่างยังไงอันนี้เหรอ
โน่นโน่นโน่นเออเออเออนี่ตรงกลางเลยป้ายเข้าไปเลย เป็นไง
เค็ม
วิธีชิมดอกเกลือ
ลิ้นต้องออกมาอย่างนี้
ไม่ให้สัมผัส
อ๋อ
มันต้องไม่ให้สัมผัส
แต่ลิ้นต้องตวัดงั้น อันนี้เก็บไว้กินหอยดีกว่า ลิ้นอย่างนี้ถ้าลิ้นอย่างนี้นะ
คิดถึงจังเลย อาจารย์
ครับ
อยากกินใบชะครามอ่ะ
มาละ ได้วัตถุดิบทั้งหมดละเดี๋ยวทำให้กิน
อันนี้เป็นแก๊สสี่กิโลของเรานะฮะจากก๊าซหุงต้ม พี ที ขอบคุณมากอันนี้เราใส่อะไรหัวกะทิก่อน
อ่าก็คือวัตถุดิบที่เราเก็บมาทั้งหมดเมื่อกี้ในใส่หัวกะทิไปก่อน
อ่ะแล้วกะทิมาจากไหนอ่ะ
เราก็เตรียมมาสินี่อันนี้มันวงการบันเทิงนะฮะ <laughs> เห็นไหม การแคมปิ้งแต่เรามีถุงพลาสติกมาหมดเลยอ่ะเดี๋ยวคนหัวกะทิก่อนนิดหน่อย
อ่า ทำอะไรอะครับ
ก็เดี๋ยวจะทำเมนู แกงคั่วหอยแครงใบสะคาม
เคยทำไหมครับ
เคย เคยดู เคยดูแม่ทำ ออกมาข้างนอกเราก็ต้องทำเองดิครับ
โอ้
ลองดูกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งเททิ้งแค่นั้นเอง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีครับผม
โอ้ตาย อ่ะกิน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 
อันนี้คือที่เอาขึ้นมาจากบ่อที่เนี่ย เนี่ย เฮ้ย หอยใหญ่มากหอยใหญ่มาก
สดจริง
หอยเบิ้มมากเลย
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม เป็นไงวันนี้พี่อ๋อ
ผมชอบ
เหรอ
นานมากนะ วันๆคือหลังๆเนี่ยโตมามันนั่งอยู่แต่ในห้องทำงานเนี่ยแต่พอวันนี้ออกมามันก็ เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอ่ะมันมีความสุขอ่ะ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วยวันนี้ก็ถือว่า one day trip ของเรา
อืม
มีเวลาแค่นี้อันนี้คือเป็นรายการใหม่ที่เราทำนะพี่อ๋อคือเราเราเป็นรายการใหม่ในช่องสุขเต็มแม็กของเราเราก็พยายามจะหาเวลาที่จะมาทำอย่างเงี้ยออกมาสนุกกันออกมาเที่ยวกันออกมาชาร์จพลังกันแล้วก็เป็น
ใช่ อืม
inspiration เป็นแรงบันดาลใจหรือแนะนำรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในเพจของเรา
อืมอืม ทีนี้ลองดูนะฮะแฟนๆของช่องสุขเต็มแม็กเรานะครับอยากให้เราไปไหนหรืออะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์มาอยู่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมกับทีมงานก็จะเข้าไปดูทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างผมแค่ อยากมีความสุขกับทุกคนน่ะบางที บางทีคุณอาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวแต่เดี๋ยวผมจะเที่ยวให้ ผมจะเที่ยวแทนคุณแล้วผมจะเที่ยวเป็นเพื่อนคุณเราเที่ยวผ่านช่องเราเนี่ยแหละ หล่อว่ะ
หล่อจังเลยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์อ้าว อันนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์อันนี้เป็นคอนเทนต์
เออ
เออเอาลุกขึ้นมา เร็วๆเอามาปิดรายการเรามาปิดรายการเร็ว
ถ้าทำงานต่ออีกเหรอ ก็ฝากช่องสุขเต็มแมกซ์ของเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
พี ที จี นะครับขอบคุณก๊าซหุงต้มในครัวเรือน พี ที ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามขอให้มีความสุขกับการดำเนินชีวิต หาความสุขเติมให้ตัวเองเติมให้มันเต็มที่เท่าที่มีเวลาและเติมให้มันเต็มแม็กซ์นะครับวันนี้ออกับโอ๊กลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอียลม ถ้าชีวิตมันจะเปรียบกับเนื้อหาของเราวันนี้นะอ๋อจะเปรียบชีวิตเราเหมือนดอกเกลือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของช่วงชีวิตเกลือที่เป็นดีที่สุดก็คือได้เป็นดอกเกลือแล้วพอดอกเกลือเนี่ยมันจมลงไปในใต้น้ำตามวันเวลาของมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกลือธรรมดาวันหนึ่งเราสองคนก็เคยผ่านช่วงที่เราเป็นดอกเกลือมาแล้ว
อืม
เราก็ได้แต่คิดถึงแต่วันนี้เราเป็นเกลือปกติแล้วแต่เราไม่ได้เสียดายนะที่มันผ่านมาเพราะว่า ท้ายสุดแล้วมันก็คือชีวิตอะ